ต่อไปนางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองกรุงเทพมหานครปทุมวันบางรักสาทรพรรคพลังประชารัฐค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานนะคะถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครสองเรื่องด้วยกันแล้วก็รวมทั้งเป็นปัญหาอีกหลายพื้นที่เช่นกันนะคะเรื่องแรกค่ะในช่วงนี้จะเห็นว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งนะคะยังมีบางพื้นที่ค่ะที่เกินมาตรฐานจากการติดตามผลที่ดิฉันได้เคยหารือไปเมื่อปีที่แล้วนะคะก็พบว่าดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ค่ะจึงอยากขอหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้คงมาตรการที่เข้มงวดอย่างต่อเนื่องในการที่จะควบคุมต้นกำเนิดของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการบังคับใช้กฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจจัดควันดำนะคะการเผาขยะเป็นต้นค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นอีกในปีต่อๆไปนะคะหากทำได้เช่นนี้ค่ะก็จะทำให้ประชาชนนะคะรวมถึงพวกเราทุกคนค่ะมีอากาศที่บริสุทธิ์ใช้ตลอดทั้งปีนะคะเรื่องที่สองค่ะหลังจากทางที่สสนะคะกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐค่ะได้ยื่นหนังสือถึงท่านประธานเพื่อขอให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกค่ะในพื้นที่เสี่ยงทั่วทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะก็ยังคงมีพื้นที่เสี่ยง นะคะก็อยากจะขอให้มีการตรวจเชิงรุกเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อเป็นการเร่งรัดการควบคุมโรคจึงอยากขอหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการที่จะให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามไซต์งานก่อสร้างในบริเวณกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งมีประชากรหนาแน่นและสุดท้ายค่ะเรื่องเสาไฟฟ้าชำรุดบริเวณชุมชนบ้านครัวใต้เขตปทุมวันค่ะจะขอนำส่งข้อมูลให้ท่านประธานต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไปคุณชัยยัน